สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Byte Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องตัวเราเตอร์ สี่จี นะครับ ที่สามารถปล่อย WiFi สองจุด สี่จี และ ห้าจี พร้อมกันครับผม จะแรงสะใจไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ภายในก็จะเป็นกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นการล็อกตัวเครื่องไว้นะครับ เมื่อเราหยิบตัวเครื่องออกมานะครับ ด้านในก็จะมีสายแลนนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์คู่มือการใช้งานแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวเครื่องมาพร้อมกับ CPU จากทาง MediaTek นะครับ เป็นรุ่นรหัส เอ็ม ที เจ็ดหกสองแปด เอ เอ็น นะครับผม พร้อมกับ WiFi chipset นะครับที่เป็นรุ่น เอ็ม ที เจ็ดหกหนึ่งสอง อี เอ็น นะครับ รันบน Storage นะครับ สิบหก เมกะบิต เป็นแบบ Flash Storage นะครับ แล้วก็ หกสิบสี่ เมกะบิต DDR2 นะครับ เป็นพื้นฐาน WiFi ประเภท iEEE แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ a b g n a c นะครับ WiFi Transfer นะครับ จะ up to อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย Megabit per sec นะครับ Encryption จะเป็น WPA และ WPA สอง นะฮะ Device ที่รองรับจะอยู่ที่ หกสิบสี่ Device นะครับ โดยจะแบ่งเป็น สามสิบสอง Device สำหรับคลื่น สองจุด สี่จี และอีก สามสิบสอง Device สำหรับคลื่นที่เป็น ห้าจี ครับ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ จะมีมาทั้งหมด ห้า พอร์ตนะครับ ใน ห้า พอร์ตนี้จะมี หนึ่ง พอร์ตที่เป็นแบบ WAN port นะครับ ก็คือสามารถนำสายแลนมาเสียบที่ช่อง WAN นะครับ แล้วเราก็สามารถใช้ WiFi ได้เลยนะครับ และอีก สี่ พอร์ตจะเป็นพอร์ต LAN นะครับ ความเร็ว สิบทับร้อยนะครับ SIM size แบบ ทู เอฟ เอฟ นะครับ SIM size แบบ ทู เอฟ จะเป็นซิมขนาดใหญ่ปกตินะครับ และสุดท้ายในส่วนของ power นะครับ ตัวเครื่องจะรองรับ สิบสอง วี หนึ่งจุด ห้า เอ ครับผม ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ อ่า ตัวเครื่องนี่ทำมาจากพลาสติกนะครับ แต่เป็นพลาสติกที่มีความหนา แล้วก็มีการขึ้นรูปมานะครับ และมีการหรือไม่ก็เขาเรียกว่าการสลัก เป็นการใช้เลเซอร์สลักแล้วกันนะครับ แบบนี้นะตัวเครื่องเราสังเกตดูนะครับ จะมีเป็นรอยริ้วๆๆๆอยู่นะครับ ในส่วนของเสาสัญญาณนะครับ จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ สองเสานะครับ จะรับจะทำหน้าที่รับสัญญาณเข้ามานะครับ หรือเป็นสองเสาสำหรับ cellular นะครับ อีกสองเสานะครับ จะเป็นการทำหน้าที่ของคลื่นสัญญาณ สองจุด สี่จี นะครับ และอีกสองเสาสุดท้ายนะครับ จะเป็นการส่งสัญญาณ ห้าจี มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ผม ผมจะทำการทดสอบ เชื่อมต่อเป็น ห้าจี นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ ทดสอบผ่านตัวซิมการ์ดนะครับ อันนี้ตอนนี้คือเครื่องเนี่ยอ่านซิมการ์ดอยู่นะครับ ใช้ใช้อินเทอร์เน็ต สี่จี นะครับ ในส่วนของซิมเน็ตที่ใช้ทดสอบนะครับ จะเป็นซิมเน็ตของทางทาง True นะครับ เป็นโปรโมชั่น ยี่สิบ เมกนะฮะ ใช้ได้ไม่อั้นไม่ลด speed ครับผม อันนี้คือวิ่งจริงๆก็จะอยู่ราวๆเนี่ยฮะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความแรงนะครับ จาก คลื่น ห้าจี นะครับ ที่มาจากการ เสียบสายแลนมานะครับ หรือว่าเสียบจากช่อง WAN มานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้เอาตัว คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ขวามือนี้นะฮะ เชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ผ่าน เครือข่ายที่เป็น ห้าจี นะครับ โดยอินเทอร์เน็ตบ้านที่ใช้ทดสอบนะครับ จะเป็นโปรโมชั่น ร้อยทับห้าสิบ นะครับ ในคลิปอาจจะมีปัญหานะครับ ในด้านอัปโหลด แต่จริงๆอัปโหลดจะขึ้นอยู่ประมาณ สี่สิบ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาตัวเราเตอร์ใส่ซิมอยู่นะครับ แบบคุ้มๆนะฮะ ใช้งานได้หลากหลาย ครอบคลุมทุกฟังก์ชันที่เราเตอร์มี ในปัจจุบันนี้เลยนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ที่ตอบโจทย์และคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description นี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ รบกวนกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับข่าวสารใหม่ๆก่อนใครนะครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้ว สวัสดีครับ